การครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ครับผม ครับ เอาครับ
มันแหละเก็บเต็มได้เลย
ชุดเต็มนั้นมาปู
งานไม่ต้องกลับล้างไม่ต้องกลับ
อ่า โอ้ไม่ต้องกลับนะครับเนาะ
อืม
ไอ จับชุดล่างบ่ปู
แมน
เอาชุดสามตัวไม่ได้จับให้บ่ปู
นี่ดิ
โอ้ครับ
ก็เอาเรื่องก็คือสองสองสามมาแหละ
ครับ หางเดียวเลยบ่ปูศูนย์สองสี่เนี่ย
แมน ศูนย์สองสี่แหละตัวนั้นก็ร่องคือสองสามสองสี่นี่เห็นได้
ครับผม สองสามสองสี่นะครับเนาะถ้าเป็นชุดบน
แมน
นี่ครับชุดบนนะครับ อ่าชุดล่างนี่ครับ
ล่างต้องกลับ
อ่าล่างตรงๆนี่ครับโอ้ สามหก สามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะปูเนาะ ครับวงกลมให้เม็ดเดียวสามหกชุดล่างตรงๆไม่ต้องกลับปูอ่ะ
นี่หลักสิบล่าง
ครับ
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่าง
สามสี่ห้านี่
ครับปูสามสี่ห้านี่บ่ปู
แม่น
โอ้
ต้องเอาสามกับสี่เพราะส่วนตัวนี้อันนี้
ครับ ครับปู
หาบ่อยมากบ่มักหาก็เอาหาใส่ได้
โอ
นั่นแหละ
้ครับผม
หาได้
อืม
หาเก้าก็ได้ห้าเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าได้
ห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าก็ได้อ่าแต่ว่าปูนี่จับนี่ปูจับแค่
จับแค่ในอันตารางเขานี่
หลักสามกับสี่เท่านั้น
แม่นเอาแต่ในตารางเขานี่
โอ้ครับ
แค่นี้เขาอืม
ปูจับอ่าสามกับสี่เท่านั้น
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชมชุดล่าง ครับผมอืม นี่คือ
สถิติ
สถิติเนาะปูเนาะ
อืม
หลักสิบล่าง
หกมาหกหนึ่ง
ครับผม
ห้ามาห้าสามหนึ่งมาหนึ่งสี่
ครับ ครับ
สี่มาสี่สองแปดมาแปดสามเจ็ดมาเจ็ดห้านี่
ครับ ครับปู
จะมาแบบนี้
อืม
ทั้งวันนี้ก็บ่เกินนี่หรอกสามกับสี่แหละอืมรักสี่
ครับ สามสี่ห้าหลักสิบล่างนะครับเนาะครับ หลักหน่วยปูคือเจ็ดแปดเก้านี่ปักหลักบปูเจ็ดแปดเก้าหน่วยเนี่ย
อันนี้สูตรของพี่แต้มตัวพ่อแต้ม
อ่าสูตรของพ่อแต้มที่ปูบอกงวดที่แล้ว
แม่น
อ๋อพ่อแต้มเพิ่นแล้วสูตรอ่าพ่อแต้ม
เพิ่นมาลองเบิ่งอืมเพิ่นลองเบิ่ง
ครับพ่อแต้มมาสูตรมาประกบกับของปู
แม่น
โอ้ครับผม
พ่อแต้ม
แต่สูตรของเพิ่นก็เดินดีด้วยปู
เดือนนี้ก็มาส่วนของเฮากับเจ็ดกับแปดนี่นี่ก็เหลือสองตัว
ครับ อ่า
ถ้ามาสองตัวคือ
ครับปู
ถ้าเจ็ดกับแปดมาก็มีนี่แหละสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปด
แม่น
สี่เจ็ดสี่แปด
แม่นถ้าถ้านั้นมานี่
ครับ
อันละถ้าเขาบ่เขาฮะ
เอาปู แตะว่าหานี่บ่บ่แห้งบอกหลักสิบนี่ปูบ่จับ
มันมาได้มันมันอยู่ไก่มา
ครับปู
นี่เห็นปะมา
ครับ
มาหันมาเนี้ยมาแปด
อืม
ออกแปดสาม
ครับ
มาเจ็ดมาทางนี้นี่ ถ้ามันมันเขียนมันก็ต้องเขียนมารอดฮอดสี่ถ้าบ่สี่ก็คือสามแค่นี้แหละ
ครับ อืม
มันมันขามยากเลย อืม
ครับ อืมอืม
ถ้ายังก็เกิดขึ้นได้แล้วว่าตามแนวทางมัน
ครับปู
เป็นแค่ทางเดินเลข
เป็นแค่ทางเดินเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับชุดหลักสิบล่าง สามสี่ห้า อันนี้หลักหน่วยนี่พอแต้มนะครับสูตรของพอแต้มครับเพิ่นเลือกมาเป็น
มันลองเบิ่งมันลองเบิ่งลองจับใส่กัน
อ่า อ่า ล่องเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ นี่ครับพี่น้อง
แค่นี้แหละเลข
ชุดสามตัว นะครับเนาะ ปูจับให้สามตัวหางเดียวครับ ศูนย์สองสี่ ครับท่านผู้ชมศูนย์สองสี่นะครับหลักกล่างครับชุดล่างนะครับ ชุดล่างปูจับให้เลยเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง สิบล่างสามกับสี่ ปูเบาหามาใส่เพราะว่าสามสี่ตรงกับสูตรปูสูตรทั้งเทิงมาปู
แม่น เอาหามันจะหลายพอนะ
ถ้าหามันจะหลายหานี่จะเป็นเก้าคู่นะปู
แม่น
หาปูว่าจะเป็นเก้าคู่ ครับ
มันจะหลายพอ
ตรงๆเลยบอกปูนี่ชุดล่างเนี่ย
บ่ต้องกลับ
บอต้องกลับ
ถ้าบนนั้นกลับได้บนนะ
ครับ
บนกลับได้
บนกลับได้ อืม
ถ้าประกอบ ประกอบจะถูกก็ถูกเด้อประกอบนี่แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นบนล่างว่าถ้าถามมาล่างได้นี่ถ้าส่วนนี้มาล่างมันจะเป็นสามสองสี่สอง
ครับ ครับปู
สามหนึ่งสี่หนึ่งถามมาล่างได้นี่เพราะ
ค่ะปู่
ครับ
สี่กับสามเป็นหลักสิบ หลักสิบล่าง
สี่กับสามเป็นหลักสิบ
แมน
โอ้ถามมาล่างจะเป็นสามสองสี่สอง
แมน
สามหนึ่งสี่หนึ่งนี่บ่ปู
แมนไปกันละ
มีสิทธิ์มาล่างบ่ปูชุดบนเนี่ย
มามาได้
มาได้
มันบ่เป็นเลขชุดบนเป็นนั่นเลขสี่สี่คู่นี่ไป
เลขสี่คู่
นี่นี่คู่เออบน
อ๋อบนล่างมาบนล่าง
แมนบนล่าง
ครับผม
นี่มันออกจากนี้นี่
อืม
สี่คู่นี่
ครับปู
เลขสี่คู่นี่นี่เอาสี่คู่นี่
ครับ
นี่แหละนี่
อืม
จับใส่กันเลยนี่สี่สอง
ครับ
ออกสี่สองล่าง
ครับปู
มันงวดนี้มาสามสองออกบน ศูนย์สามมาบนงวดนี้นี่
ครับ
จับสองตัวใส่สองตัวนี่พอ
ครับปูอืม
มันกับว่าหลายตัวสี่ตัวนั่นไง
ครับผม
มาบนล่าง
อืม มาบนล่างเนาะปูเนาะ
วันนี้งวดนี้ว่ามาล่างว่าสี่สองมาล่าง
ครับ
งวดนี้สามสองมาบน คิดว่า ล่างบนล่างนะมัน <laughs> ก็มันเป็นบนนี่เขา
อ่า ครับปู
นั่นแหละ
อืม
งวดนี้เขาก็ เดี๋ยวตามแนวทางมันแหละ
สามหนึ่งสามสอง
แม่น
สี่หนึ่งสี่สอง
แม่นก็เนี่ยเนี่ยสี่ผู้เรียนได้เลข
อ่าสี่คู่นี่มีสิทธิ์มาบนมาล่าง
แม่น แม่น
ชุดสี่คู่นี่กลับตัวน้ำเนาะปูเนาะ
แม่นแต่ว่าประเภท
อ่า
มักส่วนตัวคือมักสาม มักเลขที่สาม
โอ้มักเล็กติดสาม
แม่น
โอ้ปูติดสามกับสามหก
นั่นแหละสามหกสามแปดมาได้สามแปดสามแปดแม่น
ครับผม อืมสามหกสามแปดแต่ว่าปูเอาจับใส่หลักปูคือหกเจ็ดแปดแต่ของพ่อแต้มจะเจ็ดแปดเก้าน้องปูเนาะ
แม่น
แต่ของพ่อแต้มจะเจ็ดแปดเก้าครับตัวประกบ แต่ว่าหลักสิบปูก็จะมีสามสี่ห้านะครับเนาะปูตัดมาแต่สามกับสี่เพราะว่าตรงกับสุด
แม่น
สุดข้างบน อืมฟันดีป่ะปู
มันฝันเมื่อคืนได้เก็บเก็บเห็ด
ครับ ครับผม
เก็บเห็ดหนาถ้าแต่ เก็บเห็ดมันมี เก้า สามสองนี่
ครับ
มันจะมีอยู่สองตัว
มีอยู่สองตัว
แม่นแต่
อืม
ถ้าประมาณตัวนี้ขึ้นมาแปดสามเลย
ครับผม
มีแค่นี้ <laughs> เรียกได้
ถ้าฝันว่าฝันว่าเก็บเก็บเห็ดนี่จะมีอยู่สามตัวป่ะปู
แม่นถ้าถ้ามันประมาณ
ครับ
เก้าเดี๋ยวเขียนให้กัน
ครับผม
น่าจะมาตัวนี้
เก็บเห็ดมันจะบ่เป็นเจ็ดห้าบ่ค่ะปู่
ฮะ
จะเป็นตัวเก่าบ่ค่ะ
บ่เบิ่งตำราฝันเป็นจังซั่นไหมบ่เคยเคยฝันอยู่
โอ้ค่ะ โอ้ค่อย
เคยฝัน
อืม
ฝัน
แม่นเคยเคยฝันมันสิออก
ค่ะ
มันสิออก เก้าอืม
ครับ
สองสามแต่ว่ามันมันจะมามาสองตัวเด้
ครับ
เออมันจะมาแบบนี้บ่มาสองสามสามสองกับเก้าสองเก้าสามไปซะนะ
ครับ อืม
มันจะมามาได้แล้วก็
ค่ะปู่
อ๋อคือว่าถ้าฝันในเก็บเห็ดถ้าตีความฝันเขาจะมีเก้าสองสามเนาะปู
แม่น อืมถ้าบ่มาตัวนั้นคือมา แปด
ครับ
อืม ห้าห้า
ห้าแปด
ห้าแปดสามเนี่ย
ครับปูห้าแปดสามเลขอ๋อปูบ่เขียนเส้นนี่บ่เลขฝัน
อืม
หึบ่
บ่เขียนบ่เขียนบ่ปู
บ่ละ
อ่าเอาครับท่านผู้ชม เลขฝันปู เนาะครับแคปไว้นำเนาะครับเนาะ
ถ้าหาแปดครับสามารถมาเป็นสามแปดนี่แหละนี่สามแปด
ครับ อ่าสามแปด
เออสามแปดไม่ต้องกลับนี่
เอาตัวห้าแปดมีสิทธิ์มาได้บ่ปู
มันอยู่ไกลโพดบ่
อยู่ไก่บ่ปูเอาชุดนี้มักน้ำปูดิฝันเก็บเห็ดนี่ปูเก้าสองนี่ไหมครับผม
อืม นั่นแหละ อืม ถ้าส่วนมากถ้าบ่มาบ่มาแปดสามเนี่ยก็สิมาบ่เก้าสองกับเก้าสามหรือสองสามเนี่ย
ครับ
มันจะมาสองตัวนั่นแหละเลขนี่มันก็เข่าของเขาอยู่เข่า
อืม แมน
เข่าสองสามตัวเดียวนี่
เข่าสองสามอยู่ปู
แม่นถ้าหลุดมากก็คือมา เก้าสามคือ้เก้าสองไปเลย
โอ ครับ
<laughs> มีไปทั้ง
ฝันได้เก็บเห็ดถาบอ่า
แม่นตาเลขฝันว่า
ไอตีไอในเลขไอแปลความฝันจะมีเก้าสองสามหนึ่งบ่ปู
แม่นจะมาสองตัว
จะมาสองตัว
แม่นจับใส่กันเลยนะ
อาละหาแปดสามนี่เดอปู
ห้าแปดสามลังเทียมก็มาอันห้าสามหรือแปดสามไปจังซั่นนะ
ครับ อื มครับ
มีแค่นี้เลย
อ่าเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยคืออย่าได้จับสามเลย
จับสาม
แม่น
จังไดกะเน้นที่สามบ่ปู
แม่นอืมสาม
ครับ
ถ้าเขาเอาตัวนี้แหละสองสาม
ครับ
สองสามออกมาได้
อื ม
สองสามสามสองสามารถก็
อืมถ้าฝันในเก็บเห็ดนี่ครับท่านผู้ชมถ้าท่านได้ชอบอ่าความฝันปูว่าอ่าถ้าตีความฝันแปลความฝันนะครับเนาะอ่าถ้าแปลความฝันจะเป็นเก้าสองสาม นะครับเนาะถ้าแปลถ้าฝันเกี่ยวกับเห็ดปูว่านะครับเนาะ โอ้เขาเขาแปลเป็นเก้าสองสามดิปูในในไอ้ตัวตีความฝัน
บ่แล้วก็เคยอันเขียนไว้เคยเคยฝันมันมันจะออกระยะนี้แหละ
ครับโอ
บอกสามแปดกับแปดสาม
้ ครับปู
ห้าแปดสามนี่ส่วนมากก็มาสองตัวแต่ส่วนมากมันจะออกตัวนี้นี่หลายกว่านี่
ครับ อืม
บ่มาเก้าสาม
ครับ
วันหนึ่งไปซื้อสองสามมันออกเก้าสาม
ครับปู
ซื้อสองสามอันซื้อเก้าสามมันออก อันสองสามออกบางเทียก็ออกเก้าสองไปสั่นนะ
ครับปู
คือที่เนี่ยสามตัวที่ซับหน้าซับหลังนั่น
อ่า
บ่ทันจักเทีย
ครับ ตาสองสามกับตรงกับสูตรปูเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม เอา ครับเป็นชุดบนล่างชุดนั้นครับผม ครับชุดนี้
หนึ่งสามนะ
โอ้เน้นที่สามนี่ครับ อ่าล่างสิบล่างสามสี่นะครับเนาะครับปูวาตามสูตรที่ปูให้เบิ้งมีหาน้ำเด้อครับพี่น้อง ครับ อ่าตัวประกบปูหกเจ็ดแปดนะครับเนาะถ้าสูตรโปรแต้มจะเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะกับปูกับประกบจับคู่ให้สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ชุดล่างนี่ตรงๆเลยนะปูเนาะ
แม่นบ่ต้องกลับล่างบ่ต้องกลับ
ครับเน้นที่สามหกครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอานี่ครับ ชุดนี้เป็นชุดบนล่างนะครับ ปูวาบอได้ปักหลักครับมีสิทธิ์มาบนมาล่าง
แม่น แม่นสี่คู่แหละ
อ่านี่ครับตามสูตรที่ปูลงให้นี่ครับ
มาสี่
โอ้บนล่างตัวประกบปูคือหกเจ็ดแปด นะครับเนาะ สองหนึ่งนี่คือสูตรปูวาประกบกับตัวนี้นะครับสามกับสี่นะครับเนาะทางเดินเลขปู ครับท่านผู้ชมนี่ครับสามตัวหางเดียวศูนย์สองสี่ โอ้ แต่ว่าก็มีโอกาสมาล่างมันบ่ปูชุดเนี่ย
มามามาได้
มาได้
อืมเพราะว่าเลขเลขสี่คู่นี่
ครับ
ได้บทธรรมาลางสามกับสี่จะมาหลักสิบ
ครับ
นั่นแหละ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ
สองสาม
สองสามนี่บ่ปู
แม่น ซื้อมาแล้วมันฝันว่าได้เก็บเห็นแหละ
ครับผม
สองสามกับสองสี่
ครับ
ค่ะ
สองคู่แหละ
เอา
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ แนวทางของปู่ เจ็ดสอง นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้ขวัญฟ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ